โอเคสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะลาวพัฒนาของเฮากะนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ได้เฮคือเก่านะครับเนาะเอานะครับผมใครโชคดีบ้างนะครับอ่ะลาวพัฒนาของเฮานะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับก็ไปที่คู่แต้มสีนะครับนะคู่แต้มสีนะทั้งหมดนี้นะครับ ในคู่แต้มสีนะครับเนาะเข้าไปที่คู่แต้มสีนะครับเฮากะจัดไปที่คู่แต้มสีนะครับเดี๋ยวในงวดนี้เฮาจะแยกให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับในคู่แต้มสีนะครับเลขออกไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับก็จะมีหนึ่งแปดนะครับเข้าไปที่คู่ล่างเนาะ เข้าไปที่คู่ล่างนะครับหนึ่งแปด หนึ่งแปดก็จะเป็นคู่นี้เนาะ หนึ่งแปดนะครับ เข้าไปที่คู่ล่างนะครับหนึ่งแปด นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือระบบแต้มนะครับระบบแต้มนี้ก็ถือว่า เราเคยใช้มานะครับก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีในชุดแต้ม นะครับสำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนะครับเนาะนะครับในงวดนี้จะได้ตัวใดนะครับนะในระบบแต้มของเรานะครับเนาะก็หนึ่งแปดก็เข้าไปที่เก้าแต้มตัวนี้นะครับ หนึ่งแปดเข้าไปที่เก้าแต้ม ชุดนี้นะครับ สามสิบแปดคู่เนาะในงวดที่ผ่านมานะครับสามสิบแปดคู่ นะครับสามสิบแปดคู่เข้าไปที่คู่ชุดนะคู่หนึ่งแปดนะครับนี่ก็คือคู่ชุดเต็มนะครับเนาะสามสิบแปดคู่ตัวที่เขาวงสีแดงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เฮาแต้มสีเพื่อนๆแล้วครับ ตัวทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสามสิบแปดคู่นะครับแต้มสีนี้ก็เข้าไปที่คู่หนึ่งแปดเนาะนะครับผมเอานะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเฮาสีมาบ้างนะครับเนาะมาสีแดงออกมาเป็นตัวใดนะครับ นะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเฮาสิไปที่แต้มนะครับเนาะไปที่แต้มนะครับ แต้มของเรานะครับไปที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง เป็นตัวนี้เนาะนะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนี่ก็เดินดีนะครับเนาะแต่ว่าจะยิงล่างมากกว่านะ เอาสังเกตตัวเลขเนาะมันจะเข้าล่างนะเข้าล่าง ล่าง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 มาเลยนะครับมีสลับบนงวดเดียวนอกจากนั้นก็ยิงล่างทั้งหมด ในสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะยิงล่างทั้งหมดเลยนะครับ สถิติในก่อนๆหน้านี้ก็จะเข้าล่างส่วนมากนะครับเยอะมากเข้าล่างนะครับเกือบทุกงวดเลยนะครับเนาะก็มีสลับเข้าบนเป็นบางอ่าดันโดนมาสลับ อ่าเป็นบนนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับในงวดนี้ก็ไปที่คู่ล่าง หนึ่งแปดเข้าเก้าแต้มไปที่คู่ล่างนะครับหนึ่งแต้มไม่มีนะครับหนึ่งศูนย์คู่บนนะครับจะไปที่คู่ล่างเก้าแต้มหนึ่งแปดเก้าแต้มงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วแสนบวกร้อยครับแปดศูนย์บวกแปดก็ได้แปด นะครับ เก้าศูนย์บวกสองนะครับ สามบวกสองก็ได้ห้านะครับเนาะก็แปดแปดเก้าศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์สองสามห้าหกเจ็ดนะครับในวันนี้เนาะนะครับสำหรับแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับนี่ก็คือแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อไปสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง ในแต้มรวมสูตรที่สองนี้ก็จะคุมบนล่างมากกว่านะ จะคุมบนล่างมากกว่านะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะที่ออกไป ในงวดล่าสุดนี่ก็สิเป็น หนึ่งศูนย์นะคู่บนนะครับก็จะมาที่หนึ่งแต้ม หนึ่งแปดคู่ล่างก็จะมาที่เก้าแต้มเข้าบนล่างเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้า แต้มร่วมนะครับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับเนาะ นะครับนะแปดแต้มเท่ากัน นะครับเข้ากับสีมาเทียบบ้างเลยนะครับเนาะจะ ชนไปที่ตัวใดบ้างนะครับ ตัวที่ชนก็จะมี เก้านะครับเนาะแปดไม่มีมีเก้า เก้า มีศูนย์ สอง สาม ห้า หกไม่มีก็มีเจ็ดนะครับ ได้หกตัวได้หกตัวนะครับ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด นะครับ หกตัว ซ้ำเก่าซ้ำงวดที่ผ่านมาเนาะเอานะครับเราก็จับคู่เลยนะครับ แต้มนี้จับคู่เลยนะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับทั้งหมดหกแต้มนะครับ นะครับหกแต้มก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับเนาะนะครับ ก็นะครับพระเอกของเรามานะครับ พระเอกของเรามาเลยนะครับ ในพระเอกของเรานะครับเนาะก็คือสูตรที่หก นะครับในสูตรนี้ก็จะเดินยาวนะครับเดินยาวมีสะดุดแล้วก็เดินนะครับ เดินมีสะดุดแล้วก็เดินนะครับนะครับต่อเนื่องมานะครับสำหรับวันล่าสุดนี่หกเจ็ดเก้าหนึ่งมาหนึ่งบนล่างหนึ่งมาบนล่าง นะครับ สำหรับในงวดนี้นะนะครับในงวดนี้ นะครับ ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้ศูนย์หนึ่งสามห้า ศูนย์หนึ่งสามห้านะครับพระเอกของเราสูตรที่หก ครับศูนย์หนึ่งสามห้านะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าเราก็ เลยเนาะศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ครับ ไปเลยนะครับเนาะตัวไหนที่มีศูนย์หนึ่งสามห้านะครับ เราก็จะไปที่ ศูนย์นะครับ แถวแรกนะก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับศูนย์ แต่มันก็จะมัวนะครับ ศูนย์ นะครับ ตัวที่มีศูนย์นะครับทั้งหมดเลย นี่ก็คือศูนย์นะครับ หลักศูนย์ หนึ่งนะครับก็จะเป็นหนึ่งทั้งหมดนะครับหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ครับ ต่อไปก็จะเป็น สามนะครับ สาม แล้วก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ไม่มีแถวนี้เนาะ หนึ่ง สาม ห้า ครับ หนึ่งสามห้านะครับ แล้วก็ห้านะครับ ห้า ห้าเนาะ ต่อไปนะครับ ศูนย์ หนึ่งไม่มีศูนย์หนึ่ง ครับสาม ศูนย์ไม่มีมีหนึ่งสามไม่มีห้าไม่มี นะครับต่อไปนะครับ ศูนย์ หนึ่งไม่มีมีสาม มีห้า นะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้า ครับต่อไปนะครับ ศูนย์ไม่มีมีหนึ่ง ครับสามไม่มีมีห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่งมีหนึ่งเก้าสามมีสาม ศูนย์หนึ่งสาม ห้าไม่มีนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับนับเลยนะครับ <coughs> นะครับเนาะ จะได้กี่คู่นะครับ เราไปไล่นี้เลยก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสิบสอง สามสามสามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ อ่ะงวดนี้ได้สี่สิบคู่นะครับ สี่สิบคู่นะครับ สี่สิบคู่นะครับเดี๋ยวนะครับสี่สิบคู่นี้นะครับเราจะแยกออกมานะครับ สี่สิบเนาะนะครับ เอาตัวนี้นะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งสามต้องมีสามด้วยนะครับสาม สามนะครับสามตัวนี้หกสามต้องมีสามนะครับ หกหนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห้านะครับอ่ะก็เป็นสี่สิบเอ็ดคู่เนาะ ตัวนี้นะครับสี่สิบเอ็ดคู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดคู่นะครับ สี่สิบเอ็ดคู่เนาะ นะครับสี่สิบเอ็ดคู่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวแยกออกมาเลยนะครับ นะครับเนาะก็จะได้ออกมาที่นะครับตัวนี้เนาะนะครับ สี่สิบเอ็ดคู่ สี่สิบเอ็ดคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยเสียมาจับตัวเด่นนะครับเดี๋ยวเราไปจับตัวเด่นให้ครับอ่าให้เพื่อนๆอีก นะครับเนาะในชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็ม สี่สิบเอ็ดคู่นะครับสี่สิบเอ็ดคู่ นะครับเดี๋ยวเราก็สีมาจับนะครับ โดยนะครับเนาะนะครับ ในสูตรที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้าหก นะครับหกสูตรนะครับในงวดที่ผ่านมาเด่นไปที่หนึ่งสองหกเจ็ดเก้านะครับเนาะนะครับ แต่ว่าโตสำคัญนะครับก็คือสูตรที่หนึ่งและสองสูตรที่สองเนาะสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองถ้ามันบ่ชนกันแบบนี้ก็จับคู่กันนะครับจับคู่กัน นะครับคู่ไหนที่มันจับคู่กันแล้วถ้ามันตรงกันอยู่ในชุดนี้เราก็จะจับเป็นตัวเด่นอย่างงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งหกหกหนึ่งก็หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่มี ครับ แล้วก็ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับหนึ่งแปดแปดหนึ่งก็จะมีหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับก็จะเข้าไปคู่หนึ่งแปดเนาะ แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็มีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็สองหกหกสอง สองหกหกสองนะครับก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีสองหกหกสองอยู่ในนี้ก็จะไม่มีคู่เด่นนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ สองเจ็ดเจ็ดสองนะครับก็จะมีสองเจ็ดนะครับ ก็จะมีสองเจ็ดเจ็ดสองอยู่นะครับเจ็ดสอง นะครับก็จะมีสองเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะครับสองเก้าเก้าสองก็จะ ไม่มีนะครับอยู่ในนี้เนาะนะครับแล้วก็สามหกหกสามก็จะมี หกสามนะครับจะมีหกสามสามหกนะครับแล้วก็จะมี เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดก็จะมีอยู่ในนี้นะครับเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ แล้วก็ แปดสามสามแปดนะครับแปดสามสามแปดก็จะไม่มีนะครับอยู่ในนี้นะครับ เก้าสามสามเก้านะครับเก้าสามสามเก้าก็จะไม่มีอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะแต้มสีไปที่สิบสองคู่นะครับก็คือสีตัวนี้เนาะนะครับสีตัวนี้ก็คือสีเออ สีเขียวอ่อนนี่นะครับเนาะ สิบสองคู่นะครับเราแต้มชุดแรกสิบสองคู่ก็คือจับคู่มาจากตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าไปที่คู่หนึ่งแปดนะครับเนาะถ้ามันชนก็จะเป็นตัวเด่นถ้ามันไม่ชนก็จับคู่กันในสูตรนี้หนึ่งกับสอง นะครับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่น ชนมาก็จับเลยเอาจับมาหาตัวนะครับจับมาหาตัวนี้นะครับ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับได้หาตัวนะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่คู่ หนึ่งแปดนะครับเอาสำหรับในงวดต่อไปนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็เสียวมาจับในชุดนี้นะครับเนาะเราจะเอามาจับในชุดนี้นะครับจะเด่นไปที่คู่ไหนนะครับในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เชียวเพียงสำนีลานเพิ่นไปเลยสวัสดีครับ